เอาหวัดดีนายพัว
ครับผม
วันนี้มาทำไรครับ
อ๋อวันนี้นี่มา ตรวจเช็คประตูกับเช็คบานงานทั่วไปครับว่าเก็บงานส่งหมอไม้ครับผม
ครับ ประตูนี้แปลกจังประตูอะไรนี่เขาเรียกอะไรครับ
อ๋อประตูนี้เป็นประตูบานเรือนพับครับ สำหรับ บานเดี๋ยวมีหน้าแคบเดี๋ยวต้องการให้เป็นประตูสไลด์ครับ คือมันสไลด์ได้เหมือนกันครับแต่มันเป็นบานเรือนพับครับตัวนี้ เราสามารถติดตั้งติดตั้ง ตัวมอเตอร์ประตูอัตโนมัติได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะ ใช้งานเนี่ยไม่ได้ครองเหมือนประตูปกติแต่ใช้งานได้ดีเหมือนกันครับผมเนี่ยเป็นประตูพับเวลาปิดแล้วเนี่ยครับ ปิดก็คือมันจะเป็นเหมือนกับวนรถไฟแบบนี้ครับ คือเราจะปิดประตูได้แล้วก็เรียก เรียกไว้เหมือนกันครับ ปิดประตูได้แล้วก็ จะดูไม่รู้เลยว่าครับเป็นประตูพับตรงนี้ครับมันจะมีบูทอยู่ทางในคือมันจะพับเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไปทางเม็ดแต่ว่างานจบมาแล้วเนี่ยครับ ก็จะเนียบเหมือนกันครับผม เฉียบ